เจ้าหน้าที่จากสำนักงานป่าไม้แขวงแขวงคำม่วนได้ทำลายอาวุธล่าสัตว์และสิ่งของต้องห้ามของผิดกฎหมาย มูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านกีบ ในการทำลายครั้งนี้ครับ เจ้าหน้าที่ได้ทำลายอาวุธล่าสัตว์จำนวน ห้าสิบ กระบอก กระสุนปืนไรเฟิลจำนวน หนึ่งพัน นัด กับดักล่าสัตว์จำนวน หนึ่งร้อย อัน และอื่นๆอีกมากมายครับ ท่านคำแพงสมใจ หัวหน้าสำนักงานป่าไม้แขวงคำม่วนกล่าวครับว่าการทำลายอาวุธและอาสัตว์ในครั้งนี้รวมถึงสิ่งของต้องห้ามอื่นๆ เป็นการแสดงให้เห็นถึงจุดยืนของรัฐบาลในการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ นอกจากนี้ครับยังเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังผู้ลักลอบล่าสัตว์ครับว่าจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด ท่านคำแพงได้กล่าวต่อครับว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะยังคงดำเนินการตามมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันการลักลอบการล่าสัตว์อย่างเข้มข้นต่อไปโดยเน้นการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎการคุ้มครองสัตว์ป่า และการลาดตระเวนเพื่อป้องกันการลักลอบการล่าสัตว์ครับ ครับสำหรับการทำลายอาวุธล่าสัตว์และสิ่งของต้องห้ามอื่นๆในครั้งนี้นะครับ เป็นการดำเนินการที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสม เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการลักลอบการล่าสัตว์ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า นอกจากนี้ครับยังเป็นการแสดงความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าอย่างเข้มข้นอีกด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากลาวเทียนไทม์